สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นกิ่งนะครับไตรมาส 72 นะครับผม นะครับตรงของหลวงพ่อยอดนะครับโคตโรนะครับวัดตะคร้อนะครับผม นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับนวโลหะ นะครับ ฝาปิดก้นทองคำนะครับ นะฮะ สวยนะครับผมสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ ไตรมาส 72 นี้สร้างเพียง ถ้าฝาปิดก้นทองคำเนี่ย สร้างเพียง 9 องค์ นะครับที่วงพระนะครับจะต่อโค้ด นะตรงนี้ นะครับ สวยนะครับตามแบบฉบับพระกิ่งจีนนะครับผม นะครับข้างล่างก็มี นะครับรอยจาน เป็นฝาปิดทองคำนะครับผม ตรงนี้หมายเลขสวยนะครับหมายเลข 4เรามีโค้ดตัวยอแล้วก็รอยจาน จานเต็มเลยนะครับผม เรามีโค้ดตรงนี้อีกดอกหนึ่ง หลวงพ่อยอดท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับมีประสบการณ์ นะครับผู้คนบูชาไปก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับผม องค์นี้จะมาพร้อมกับกล่องเดิมๆพระกิ่งไตรมาส 72 หลวงพ่อยอดโกสโรวัดตะคร้อ สวยสดงดงามนะครับผมสร้างเพียง 9 องค์ ก็คงไม่ต้องบอกว่าหายากแค่ไหนนะครับเพียง 9 องค์นั่นเอง แล้วก็ ฝาปิดก้นทองคำด้วยนะครับ ทำด้วยวัสดุมีค่านะครับตอนนี้ทองก็ราคาแพงมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อ นะครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 096 954 0808 หรือ 081 420 3001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ